บัดนี้วันที่ หกสิบห้า เป็นวันที่ สี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Potjanee ลำพา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ เทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทสวดบูชา บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ ธรมโนธามิ ปารามิหิ จัจจยติ สาวาชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคชันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิชาสัสโสสัสสุนันตุ สักขะโมคทัง สักเคกาเมกจะ รูเปคิริสิขะ ตระเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเป ทีเประเถ จะคาเมตรุวนาคาหาเน เคหะวัตุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวา ชลทลวิสเมขะ ยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลยัมปพันตาธัมมัสสวนกโลยัมปพันตาธัมมัสสวนกโลโยยัมปพันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคานมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสตุเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสตุเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสตุเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนะปนะปนามคาถาพุทธังนเรนะเมรัตนพุทธสารีจิตตังธัมมังนะเมรัตนพุทธสุวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพุทธสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยะวหังสัมมาสัมมาสมุรติวัตถุวิสุวิเศษภูตังอนุยจุตตะคุณโยคะวัสสปวตังอสุเมตยมิปิเตเทวะยถาติตันเตเอกังวิตาวินาตติตติตเรสะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจะปตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุตตะสัทถังวินยูหิปฏิสัตตะชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกจิกถันจุปาลภานียังเกสัจจิจุสุทุวิธิตังคุณากายตายานาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตตมิสมุสสตังมนะสิสุทธภาษาทฐานังปุญญคิหิตวามนามาสุสตมะปุญญาภูนังทุกขาปมุจจมะ นนะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุสารมังอภิปุชเนยังนิพพานาสัจฉิกิริยา
โอเคเดี๋ยวเจ๊ลงเลยอ๋อ
วิปานิสยัตถังสัมมากิเลสมละโสธนาสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเลหุ
ไอ้นั่นมันอะไรอ่ะอะไร
ปเสวนียังปานิหิจปิสารนังคัมมะนิยะเมวะสัตตสมาหิตังติรนัง ติรัตนังสารนังคตัมหะ อติงทิวังคณะเนสุสมัสสมานาปุเชมะจาปิสัสสตังสุปัสสนจิตตาตถานุปาวิจาริยาสัทธารตาจาปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจาสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวิยาวินายัมหิปนามพุโตโลกุตราพิสามโนนิยโตพุทธชังตตุปนิสยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจุโตสุปทาทกาโรบทที่แปดบท นมาการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกโถสามังวาพุทโธสุก โตวิมุตโตมารัสสะปัสสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรตังทีรสานามามิโลกัสสะ นาทันจาวินากายัญจตันเตชะสาเตชยสิโหตุสัมปตารายาจาวินาสเมนตุธโมทโชโยวิยะตัสสะทัสสุ สัตุทัสสีสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนินยานิโกธรรมทรสะทาริสาตาดวโหสนิตโกสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปทาลังอุปสันตทาตังตันเตชะสาเตชยสิโหตุสัมปตารายาจา วินาสเมตุสัทธามะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวากขาตธรรมังวิธิตังกโรติ
แม่ตอนนี้ก็แม่
สังฆังวรันตังศิรสารามามิพุทธานุพุทธัง
แต่ว่าแต่โจ้ได้เร็วๆเร็ว
สมาสีลาทิทิงตันเตชะสาเตชยสิโหตุสัมปตรายาจาวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตตเสวะเตทินะ เตนิทานโมมหาสกสาปิวิสุทธสีลทินิโนนโมโอมาตายะ
ๆกินน้ำเลย
ยารัตสารัตนตยสสาสาธุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสสปินโมการปภาเวนะวิคจันตุอุปทานโมการะ การานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการัสสะ เตเชนะวิทิมหิโหมมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวังมุสุตังเอกังสมัยยังภควาสักเกเวสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาเตภิกขุสังเคสัทธิงปัจจมะเตหิภิกขุสักเตหิสพเพเหวะอรหันตติทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาปิโยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสยายาภิกขุสังกัจจะอัตถโคจาตุนัง สุทธาวาสากายิกานังเทวานังเอตาทาโหสิยะอายังอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมะเตหิภิกขุสัตติสปเย เทวะอรหันติตัสสิจะโลกธาตุหิเทวตาปิยุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจานันนุนะมยปิเยวะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตา เสยาทปิมานะนามพลวาปริโสสัมมาชิตังวาพาหังภาสายเย ริยาปสะปสาริตังวาพหังสมิเสเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตราหิตาภควโต ปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิตาอภิวาเทวตาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโย ปาวะปวะสันมิงเทวกายาสมานัคตาคาตา อาคาตัมหะอิมังธรรมสมยัง ทักขิตายะ กายเยวะอปาราชิตาสังคติอัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคตังอภาสิอันตริภิกขวุตมะทหาสุงอิตังอัตโนอุชุกามะสังกังสุสารถิวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรคันติปฏิตาติอัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเจตวาขีลัง เจวาปลีคังอินทขีลังอุหัจจะมชิเมชาเตจรันติสุทาวิมาลจักขุมาตา มัตตาสุทันตุสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาสี นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปะหายะมนุสังเทเทหังเทวกายัง ปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเพยุเยนะภิกขเวเท ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสะ นายะภิกขุสังกัจจเยปิเตภิกขเวอเหสุงตติตมัทธานังอรหันติอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมารยามาระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันติสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมายามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังมานามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังมานามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนาสิกะโรธาภาพิสา มิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกสามิยถภูมาตะทัสสิตาเยสิตาคิริขภพรังบหิตาตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะกาลินาโมหาสังหังสาพิสัมพุทโธโอทาตมนะสาสุทาวิปัสสนะมะ นามาลาวินาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวอโต ตะโโต อมันตยิสัตถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเอตปะ เอสัมปาตุระโหยานังอมนุสาสัทธาสานังอเปเกสตะ มัทคุงสหัสสังอัฏฐ
วันนี้แม่เราก็ เราเรา
สัตตริงสัตตังเอเกสาสานังอมนุสานามัทคุงอเปเกกานันตมัทคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสัพพัง อภิญญายะววะขิตวาวะจักขุมาตโต
อ๋อใช่ไหมแม่
อมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว
บอก โอ้แม่
เยโวหังกิตยิสามิคิราหิ
ก็แย่หมด
อนุปุพพโสสตสหสายวายขากุมภากปิกปิละวัฏเวอิทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสัตถิโนมุทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชัสสหสาเอมาวตายขาอนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสัตถิโนมุทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
เลยเลย แม่แม่ ไม่ได้นะ ตกกระเตตะแกนะดูดูเอาเลยนะไม่ได้ไม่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 
สัตตาคิราติตาสหสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสัตถิโนมุทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
ไม่ไม่ ตกได้ถูกนะ แต่แกไม่ได้ไม่ถูกเลย
อิเจเต โสลสะสะอาสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสัตถิโนมุทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังวิสามิตา
แค่ช่วงนี้จะเป็นโใช่ไหม
ปัญจสตายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสัตถิโนมุทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกโปเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยขานัง ปยิรุปาสติ ภุมพิโรราชคาเหโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจะวิสังราชาทัตตารัตถุปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมนามหาบลาอิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสัตติโนมุทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทักทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพัฒานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมนามหาบลา อิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสัตติโนมุทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทมนามหาปลาอิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสัตติโนมุทธมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชาคุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทมนามหาปลาอิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัติ สังทัตตาระโททักขิเนนะวิรุณหกุปุชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัน ละมานาอทังโกวะเมกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวนะวัจจะนิกาสัทธามายากุเวนทุเวงทุวิภูจับวิภูโตสหจันทาโนกามาเสโทจะกินนู คันทุนิคันทุจะปทานโนโอปะ มัญโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตะเสโนจะคันทพโนโอ นโลราชาชโนสัพโพอาคุปัญจสิโขเจวติมพโรสุริย
ไม่ไปหรอก
วัชสา เอเตตันเจจะราชาโนคันธภา
เลย
สหราชุเพกโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคุภา นาภาสานาคาเวสาลาสหตัตชกากัมพาลัสสัตตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนอิราวนุมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหเสสหสาหรันติทิพา ทิชาปคิวิสุ ทาจักขุเวหายสาเต วันะมัชฌปตาจิราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมะ
แรกลง
มกาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปะหายันตานาคาสุปนาสารณมังกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโร วาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหา พิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิจหาสตันจุสหันสตัญจาภลิปุตตานังสเพเวโรจะ
แก แค่แม่ก็เองบริบูรณ์แก
นามกาสันนายตวาภลิงเสนังราหุ พัทธมุปาคมุง
ทุกสิ่งเองที่เราอะไร
สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจะ
เราเราเราจะเรา
ตัทธาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสาสหมิตากรุณากายิกาอคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตสะทากายาสพเพนานาตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทเวสหลีจะอัสมาจัตุเวยะ มาจัตทัสสูปะนิสาเทวาจันทมาคุปุรกิตาสุยสูปนิสาเทวาสุริยามาคุปุรกิตานัคติ
แค่บริบูรณ์เลย
ตานิปุรกิตวาอาคู มัตมันทวา ลาวาลาหกาวสุนังวาสโสเสโทสักโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนมุทธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิตุงวนังอัฏฐาคุสาภูเทวาชลมัคคิ สิขาริวะอริ ทกาจะโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจจุตา จะอเนชกา
แค่ตัวแม่ แต่เราแค่
สุเลยะรุจิราอาคูอาคูสวะวาสวะเนสิโนสัสเสเตสหทากายาสัพเพนานันตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนมุทธามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัมมนามหาสัมมนามานุสามานุสัตตะ มาคิทาปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอัตถาคูหารายโยเทวา
แต่กับผู้ใดรู้จะเป็นแต่ที่คนแรก
เยยะ จะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนมุทธามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
เรา
สุกาการุมหาอรุณา อาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปามุคาอาคูเทวาวิจักนาทาสทามตาหราชคาวิสกาจะยสัสสิโนทานะยังอาคาปชุโนโยทิสาภวิสันตติตเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน
แค่มัน
มุทธามานาภิกามุงภิกขุนังสปินติงวนังเขมิยาตุสิตาจา ยามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิต กา ลามาเสถาชุตินามาจะอาสวานิมมา
เนี่ยแม่
นรติโนอาคูอัฏฐคูปรามนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนมุทธามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
แต่ไหม
สเถเตเทวนิกายา สัพเพนานันตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเย จันเย ทัสสิสาสหปวุฒชาติมะขิลังโอคตินะมนาสวังทะเขโมคาตรัง นาคังจันทังวะอสิ ตาตินังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสปะคาสมิติงวนังสหสัพพรหม โลกานังมหาพรหมาพิติทติอุป ปนุชุติปันโตพิสากายโยยสัสสิโสทเส ถะอิสราอาคุปเจกวะสวัติโนเอตสัญจะมัชโตอาคาหริโตปริวารโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเท เทเวสพรหมาระเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธะถะราเคนะ พันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจินจิตถะ โกจินังอิติ ตถามหาเสโนกันทหะเสนังอเปสายิปานิตาตละมหาทัจจาสรังกตวานาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวววคิตวา นาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมรามาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาคารหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเออเสวนาจะพาลานังปัฏฐินานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคมุตตมังปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจักกะตะปุญญาตาอัตตะ สัมมาปณิทิจะเอตมังคมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสุขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคมุตตังมาตาปิตุอุปทานังปุตตาทารสะสังคโหอันนากุลาจากกัมมันตาเอตมังคมุตตมังทานันจะ ธรรมจริยาจะอายาตะกานันจะสังคโหอนะวชานิกามานิเอตมังคลมุตตมังวารติวีรตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปะมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะ สันทุติ ตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมสัมมานังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะโสวัจจสตาสัมม นานันจะทัสสนังกาเลนะธรรม สากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพา นะสัจฉิกิริยาเอตมังคลมุตตมังพุทธสะโลกาธัมเมหิจิตตังสัญญสะนะกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะ บาราชิตาสัพพัทธสาโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริยังกินติวิตังทิ อิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโม นะโน สมัง อัตถิ ตถาคเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขยัง วิราคัง อมตัง ปณีตัง ยัตถะชคา สักยมุนี สัมมาหิโตนะ เตนะธัมเมนะ สมัตถิกิญจิ อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิ มานันติตริกัญญามาหุ สมาธินาเตนะ สมโนนะวิชติ อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เยปุคลา อัฏฐสัตตังปัสสัทธาจัตตาริ เอตานิยุคานิโหนติทักโหนติ เตทักขิเนยสุขัตตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหพลานิ เอตัมปิ สังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตาปนาสา ทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสานะสะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหาลัทธามุทานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุนาปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิงเขติขีณพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติธีรายถายัมปฏิโตอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุบทที่สามบทสวดธรรมบทสาสวัสตอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตสาปตสานิจังสัญญา ตะจาริโนเนวะเทโวจะคันธโพนามาโรสะพรหมนาชิตังอปชิตังกายยิรา
ไปนะ
ตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สี่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควันตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ
ไม่ลงไปนะ
เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปรายะมาอิติกิรายะมาปิตกสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยคาเหนะมาอากาปะริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชามนักขันติยามาภัพพรูปตายามาสมาโนโนคารุยถาตุเมเหอัตวานะชเนยาถะนิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูคาระหิตาอิเมธรรมาธรรมตาอิเม สมตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐ ตุเมเหปะชะเหยาถะยะธาตุมเหอัตตะนาวาชายยาถะอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาอัชฌวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสะปัสสัทธาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเห เหอุปสัมปัชชะ วิหารยาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนียสูตรอุปนิยติชีวปมะปมายุงชรูปนิตสานาสันติตานาเอตังมะยังมะระเนเปคามาโนปุญญานิกยิราถะสุขาวา วหานิ อุปนิยติชีวิตะปมะ มะปะมายังชรูปนิตสานาสันติตานาเอตังมะยังมะระเน เปคามาโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโขโยคะกายเยนะสังยมโยวาจายาอุทธเจตสาตังตัสสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติ ปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจิโนสุขะ มาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเน นาทุขาติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพ สังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอมตนังกังพาหุงเวสารนังยันติปภานาตานิวานานิจะอารามรุขเจตยามินะมนุสุนาพยตชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปทานังทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจะอัตถังคิกังทุกขุปัสสะมะคามินังเอตัง โขสารนังเขมังเอตังสารมุตปนะตมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตินังนาวาคาเมยะปปะปิตังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถายะถาติตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มายังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนัญจโยธัมมังตัตถะตัตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอชีวกิจจะ มาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครจะจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังหิวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตรีเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจจะเวคณปาฐะชราธัมโมมหิชราชารังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพ หิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสโสสะโกมหิ กัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังคริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวัง อัมเหหิ อภินหังปัจจะเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโนเอตวานาตาจะอัมเหหิ
โอ้โหก็ฉันหนัง
สัมภตัง
รอลังแบนแล้วเนาะ
ปุญญ สัมปทังสัพเพเทวา
เราแห้งเราเป็นเราไปไหน แต่แต่เราทำหมดเลย
นุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทานัน
อะไรไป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 
ททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุ
ไป
สัพพทา ภาวนาภิรัตตาโหนตุฆาฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ
ไม่ใช่มัน
เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธามยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสัน
ไม่ได้ เรียน มาฟัง
ติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทานเนนะภวันตุปูชิตาสุทิงกรณเตทวิหารมันทะเลเถระจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมนานิขมาจะอริสราสัปปา
เออ
นาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเจปิ เยปุเยปิจะอันทสัพพ วาสังเสทชาตาอัฏฐาโวปปาติกานินยานิกัง ธรรมวรังปจิตจะเตสัมเพปิทุกขสาโกรุนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธโมธัมมัททราจะปุคลาสังโฆโหตุ
ยังเลยเลย ก็แถว เลยเลย
สมโควะอัฏฐายะจะ
ยังไม่เป็นไร
หิตายะจะอัมเหรคตุธัมโม
มารังแก่เนาะ
สัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัปปาปุยเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธามยังปฏิทานคาถาโยพนามเสปุญญสิทธานิกัตตสายานัญญานิกตานิเมไตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตะ
แม่เป็นคนป่า
ปะมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณะมันตาจะไมหาปาตาปิทายโยทิถามาจายาทิถาวาอัญเยมัชฌตาตะเวริโนสัตตาติทันโตถันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกตะจุโวการาสสารันตาภวาภเวมิคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังวิเนทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นวยาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวราสุขะชีวิโนเขมปัฏฐนันจะปปุนตุเตสาสาสิชาตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรจงอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจน ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต จงขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย เกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน